เป็นแมตช์ที่ สาม แล้วนะครับ ของพรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร IBK ลีกเกาหลีใต้นะครับ เป็นการพบเจอกันของทีมอันดับ สาม ของตารางอย่าง จี เอส Caltex ในขณะที่ IBK อยู่ลำดับสุดท้ายของตารางลีกเกาหลีใต้นะครับผม เป็นแมตช์แห่งความหวัง แมตช์ที่ IBK อยากจะชนะสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ IBK นะครับ แล้วก็พรพรรณ เกิดปราชญ์ด้วย ต้องบอกว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์ได้รับโอกาสให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ จากสตาฟโค้ชให้เป็นตัวจริง โดยที่ไม่ถูกเปลี่ยนออกเลยนะครับผมยกเว้นจังหวะทางเทคนิคนะ ซึ่งพรพรรณเองก็เซตบอลดีอยู่แล้วตามสไตล์ของเธอเอง สีหน้าของพรพรรณเวลาลงสนามคือซีเรียสจริงจังแล้วก็ตั้งใจมาก ในขณะที่ จี เอส Caltex ก็ดุเหลือเกินนะครับ ตัวตีตัวตีต่างชาติเบอร์ ห้า ทุบหนักมาก เปอร์เซ็นต์ในการตบทำคะแนนสูงจริงๆ ในขณะที่ IBK ก็ตั้งอกตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนดูร่วมด้วยช่วยกันสมัครสมานสามัคคีเป็นที่สุดเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมีจังหวะสวยๆของพรพรรณ เกิดปราชญ์หลายจังหวะ พรพรรณเองก็มีข้อเด่นในเรื่องของเกมบล็อกด้วยนะครับ บล็อกแน่นมากกับจังหวะบล็อกของเธอไปดูกันเลยครับ เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือคิมฮีจินนะครับซูเปอร์สตาร์ของลีกเกาหลีใต้ ตัวอดีตทีมชาติก็ลงสนามด้วย แต่ว่าลงแบบเป็นเทคนิคอะลงมาบล็อกแทนพรพรรณนะครับ พรพรพรรณก็ต้องออกไป เฮ้ย แต่การลงสนามของคิมฮีจินคือเรียกกระแส เรียกกระแสของแฟนคลับได้ดีจริงๆ ครับผม โอเคนะทุกคน